ได้แล้วครับพี่ได้แล้ว โทษครับขอโทษครับ ฟุกฟุกฟุกเออ ขอโทษครับ
First blood.
โหดเกิน โหดเกินน้องดาโหดเกิน น้องดาโหดเกิน หัวแตกเลยอ่ะ แต่ตอดหัวไปทีหนึ่งแล้วนะ ตอดไปทีหนึ่งครับ เว้ยโอ้โห จมเลย น้องจะโหดกับพี่เกินไปแล้ว โอ้ยโอ้โห เกิน <laughs> มึงทำโหดเกินเลยโอ้โหมีวุบล่าช่วยครับทุกคน ไม่มีวุบล่าช่วยนี่ตายนะครับ เสาดาอยู่ไหนดอเสาดานะเสาดาอยู่ไหนดอ
First blood.
ว่าแล้วเชียว <laughs> โดนเสาดายิงตายแล้ว ตายเลยโดนทีเดียวตายเลย
First blood.
เฮ้ย
First blood.
ขอโทษครับขอโทษ <laughs> เฮ้ยแดงแล้วนะน้องอ่ะ <laughs> เว้ยเว้ยเว้ย ว้า
First blood.
ตายเลย จบเลยอะครับจบเลย โหดไปน้องก็โหดมาเออ ตอดไปดีแดงแป๊ดอ่ะเออ เว้ย
First blood.
โอ้โหแดงแป๊ดไม่ตายครับ แดงแป๊ดไม่ตายอ่ะทุกคน โอ้ยแดงอยู่ แดงอีกแล้วอ่ะครับ อ้าว
Blood.
ตายเลยตาย ตายเลยยังไม่จบครับ โอ้ยแดงยาว แดงยาวอ่ะ แต่ไม่ตายอ่ะตายยากจังเว้ย โอ้ย